สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ คือถ้าเราลึกถึงวันที่ สอง ธันวาคมของทุกปีนะครับ บรรยากาศที่ลาวเนี่ย มันจะมีความพิเศษบางอย่างเสมอเลย มันมีความเย็นสบายของต้นฤดูหนาว ผสมกับความรู้สึกอบอุ่นในใจของผู้คน เสียงเพลงเฉลิมฉลองที่ดังแว่วมาตามสายลม แล้วก็ภาพธงชาติที่โบกสะพัดอยู่ทั่วทุกที่ เป็นภาพของความทรงจำความภาคภูมิใจที่ดำเนินมาอย่างเรียบง่ายมาตลอด แต่ว่าในปีล่าสุดนี้ ท่ามกลางความสงบที่คุ้นเคย มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่เสียงที่ดังขึ้นนะครับ แต่มันเป็นเหมือน เสียงสะท้อนจากแดนไกลที่ดังเข้ามาในความเงียบ เป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากลำโพงในงาน แต่มาจากเมืองหลวงทั่วโลกเลย
ใช่เลยค่ะ แรงสั่นสะเทือนที่ว่าเนี่ยมันน่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันมาในรูปแบบของสารอวยพรวันชาตินี่แหละค่ะ
สารอวยพรที่ปกติก็ส่งกันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วน่ะเหรอครับ
ปริมาณแล้วก็ความเข้มข้นของเนื้อหาที่ส่งไปที่เวียงจันทน์เนี่ย มันบอกอะไรได้เยอะกว่านั้นมากค่ะ มันไม่ใช่แค่คำอวยพรตามมารยาทอีกต่อไป แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า สายตาของโลกกำลังจับจ้องมาที่ลาวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
เหมือนกับมีสปอตไลท์ดวงใหญ่กำลังหันมาส่องที่ลาวอย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้ภาพของประเทศที่เราเคยนิยามกันด้วยคำว่าไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ landlocked กำลังจะถูกแทนที่ด้วยภาพใหม่ที่คมชัดกว่าเดิม
ภาพใหม่ที่ว่ามันเป็นภาพแบบไหนกันครับ ผมยังนึกภาพลาวที่เงียบสงบในอ้อมกอดของภูเขาอยู่เลย
กำลังจะเปลี่ยนจากประเทศที่ถูกปิดล้อมด้วยแผ่นดิน ไปสู่การเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงแผ่นดิน หรือที่เรียกว่า land linked ค่ะ
อ๋อ Land Linked
ใช่ค่ะ ภาพของดินแดนที่เคยเป็นแค่ทางผ่าน ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นชุมทาง เป็นจุดตัดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของภูมิภาคเลยค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาได้ล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ถ้าจะตอบคำถามนี้เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของลาวสักหน่อยนะคะ
ครับ
คือประวัติศาสตร์ของลาวเนี่ยเต็มไปด้วยการต่อสู้มายาวนานมาก ตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส สงครามกลางเมือง จนกระทั่งก่อตั้งประเทศได้สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ช่วงหลายสิบปีแรกหลังจากนั้นก็คือช่วงเวลาของการเยียวยาบาดแผล สร้างความมั่นคงภายในประเทศอย่างเงียบๆเลยค่ะ
เหมือนกับการค่อยๆ เปิดประตูบ้านทีละน้อย หลังจากที่ปิดเงียบมานาน ผมจำได้ว่าช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ลาวเริ่มมีนโยบายกลไกเศรษฐกิจใหม่
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดรับโลกภายนอกมากขึ้น แล้วพอเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ยิ่งเป็นก้าวที่สำคัญมาก
แต่จากที่ฟังดูแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี้ยมันน่าจะเป็นการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ๆ ยิ่งใหญ่กว่ามากค่ะ มันเป็นสัญญาณว่าลาวไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นตัวเล็กๆ ในภูมิภาคอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะมีความสำคัญในระดับโลกเลย
แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะครับ ทำไมโลกถึงเพิ่งหันมาสนใจลาวอย่างจริงจังในเวลานี้
คำตอบส่วนใหญ่มันซ่อนอยู่ในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ถ้าเราลองกางแผนที่ดูนะคะ จะเห็นเลยว่าลาวเนี่ยเปรียบเสมือนหัวใจของคาบสมุทรอินโดจีนจริงๆ
ครับ
มีพรมแดนติดกับ ห้า ประเทศเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละประเทศก็มีความสำคัญทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอย่างจีน หรือเศรษฐกิจที่กำลังโตอย่างเวียดนาม แล้วก็ยังมีไทย กัมพูชา เมียนมาอีก ตำแหน่งที่ตั้งแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ลาวกลายเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญที่สุด
สะพานที่ว่านี่ก็คงไม่ใช่แค่นามธรรมแล้วใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เรามีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้ว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เส้นทางรถไฟสายนี้นี่แหละ คือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ทางรถไฟนะคะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่เลย
ที่เชื่อมเศรษฐกิจจีนเข้ากับอาเซียนโดยตรง โดยมีลาวเป็นจุดเชื่อมต่อ
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็เหมือนเหรียญสองด้าน คือในขณะที่มันเป็นโอกาสมหาศาล มันก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายที่สูงมากเหมือนกัน
ราคาที่ว่านี่คือค่าก่อสร้างใช่ไหมครับ ได้ยินว่าตัวเลขสูงมากเลยทีเดียว
สูงมากค่ะ โครงการนี้มีมูลค่ากว่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของลาว ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า นี่คือการลงทุนที่จะพลิกโฉมประเทศ หรือจะเป็นกับดักหนี้สินกันแน่
แล้วตอนนี้พอจะมีข้อมูลไหมครับว่ามันไปในทิศทางไหน
ข้อมูลล่าสุดก็คือจำนวนผู้โดยสาร แล้วก็การขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนก็คือ มันจะสร้างรายได้มากพอที่จะชำระคืนเงินกู้จากจีนได้ทันเวลาหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่ที่ทุกคนกำลังจับตาดูอยู่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ใหญ่มากๆควบคู่กันไป แล้วนอกจากเรื่องตำแหน่งที่ตั้งกับรถไฟแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้ลาวโดดเด่นขึ้นมา
มีอีกสองปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ปัจจัยแรกคือเรื่องพลังงาน
พลังงาน
ใช่ค่ะ ลาวมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำจากเขื่อนเยอะมาก จนได้รับฉายาว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียเลยนะคะ
คำนี้ผมเคยได้ยินบ่อยๆ ครับ แบตเตอรี่แห่งเอเชีย ในทางปฏิบัติมันคือลาวผลิตไฟฟ้าได้เยอะจนเหลือส่งออกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยกับเวียดนามนี่คือลูกค้ารายใหญ่เลย แต่เรื่องนี้ก็มีความซับซ้อนซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
คือในขณะที่ลาวส่งออกพลังงานไปหล่อเลี้ยงประเทศอื่น โครงข่ายไฟฟ้าในพื้นที่ชนบทห่างไกลของตัวเองกลับยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด มันเลยเกิดภาพที่ย้อนแย้งของการพัฒนาขึ้นมาค่ะ
อ๋อ เป็นความท้าทายที่หลายประเทศกำลังพัฒนาก็ต้องเจอเหมือนกัน แล้วปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่บอกไว้คืออะไรครับ
ปัจจัยสุดท้ายและอาจจะเป็นทักษะที่น่าทึ่งที่สุดของลาวเลยก็ว่าได้ค่ะ คือความสามารถในการดำเนินการทูตแบบสมดุล
การทูตแบบสมดุล อันนี้มันในทางปฏิบัติมันเป็นยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือ การที่ลาวสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกฝ่ายได้พร้อม ๆ กันเลย ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจที่กำลังแข่งกันอย่างจีนกับสหรัฐอเมริกา หรือมหาอำนาจเดิมอย่างรัสเซียแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
โอ้โห คือรับมือได้ทุกขั้วอำนาจเลย โดยที่ไม่มีใครรู้สึกว่าลาวกำลังเลือกข้าง
ถูกต้องค่ะ นี่คือศิลปะการเมืองขั้นสูงเลย คือในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะลาวสามารถรับเงินทุนจากญี่ปุ่นมาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ขณะเดียวกันก็เปิดรับความช่วยเหลือทางทหารจากรัสเซีย แล้วก็ยังต้อนรับทีมผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐ ให้เข้ามาช่วยเก็บกู้ระเบิดที่ตกค้างจากสงครามได้อีก
สุดยอดเลยครับ คือเลือกรับในสิ่งที่ประเทศต้องการจากแต่ละฝ่ายได้ โดยไม่ผูกมัดตัวเองจนเกินไป
ใช่ค่ะ มันคือการไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ในตะกร้าใบเดียว และทักษะนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ลาวมีมูลค่า และมีที่ยืนที่โดดเด่นมากในสายตาของโลกตอนนี้
พอเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้ว ยิ่งทำให้อยากรู้เลยครับว่า แล้วเสียงสะท้อนจากประเทศต่างๆ ที่ส่งสารอวยพรมา มันมีนัยยะต่างกันยังไงบ้างครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ถ้าเราลองฟังเสียงเหล่านั้นให้ดีขึ้นนะคะ
อย่างเพื่อนบ้านใกล้ๆ อย่างไทยกับเวียดนามนี่จะมาในโทนไหนครับ
วัฒนธรรมอย่างไทยกับเวียดนาม เสียงที่ส่งมาจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ จะเน้นเรื่องของความเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง ความเป็นพี่น้อง เป็นสารที่เน้นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเป็นหลักค่ะ
แล้วฝั่งมหาอำนาจอย่างจีนล่ะครับ เห็นว่าข้อความของเขามีความพิเศษมาก
ของจีนจะมาในโทนที่หนักแน่นและชัดเจนมากค่ะ
อืม
เขาใช้คำว่ามิตรภาพที่แข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้าเลยนะคะ
โอ้โห คำนี้ความหมายลึกซึ้งมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็พูดถึงการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ซึ่งมันไม่ใช่แค่การบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันแล้วนะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน มีชะตากรรมผูกพันกันแล้ว
โดยมีโครงการรถไฟเป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ในอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก อย่างสหรัฐอเมริกา ข้อความจากฝั่งนั้นแตกต่างออกไปอย่างไรบ้างครับ
แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาไม่ได้พูดถึงมิตรภาพเหล็กกล้า แต่จะเน้นไปที่การสนับสนุนอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของลาว
ซึ่งเป็นรหัสทางการทูตที่หมายถึงการสนับสนุนให้ลาวมีอิสระในการตัดสินใจ ไม่ถูกครอบงำโดยใคร
ใช่เลยค่ะ นอกจากนั้นสหรัฐยังเน้นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน และที่สำคัญคือการพูดถึงการช่วยเหลือเพื่อเยียวยาบาดแผลจากสงครามในอดีต อย่างเรื่องการเก็บกู้ระเบิด
ฟังดูเหมือนเป็นคนละแนวทางกันเลยนะครับ จีนเน้นสร้างอนาคตร่วมกัน ส่วนสหรัฐเน้นสนับสนุนเอกราช และช่วยแก้ปัญหาในอดีต
มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนจากสหรัฐค่ะ ว่าพร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนอีกทางเลือกหนึ่ง เพื่อสร้างสมดุลในภูมิภาค
เป็นการบอกว่าเราพร้อมจะสนับสนุนให้คุณแข็งแกร่ง และเป็นตัวของตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องพึ่งพาใครแค่คนเดียว
ถูกต้องค่ะ มันเลยทำให้ลาวได้ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่บนเวที แต่กำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ผู้กำกับรายใหญ่สองคนกำลังพยายามแย่งกันมอบบทที่ดีที่สุดให้
แล้วนอกจากสองยักษ์ใหญ่นี่ยังมีเสียงจากที่อื่นอีกไหมครับที่น่าสนใจ
ยังมีค่ะ เสียงจากรัสเซียก็จะย้ำเตือนถึงมิตรภาพเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ส่วนเสียงจากญี่ปุ่นกับสหภาพยุโรป ก็จะมาแนวคล้ายๆกัน คือ เน้นเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพ การสนับสนุนหลักนิติธรรม ซึ่งเป็นการนำเสนอทางเลือกที่ต่างจากโมเดลของจีน
จะเห็นได้ว่าทุกเสียงที่ส่งมา ต่างก็สะท้อนผลประโยชน์ของชาติตัวเอง โดยมีลาวเป็นศูนย์กลางของความสนใจนั้น
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนว่าการได้รับความสนใจจากนานาชาติขนาดนี้ มันนำมาซึ่งโอกาสมหาศาลเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ โอกาสมหาศาลจริง ๆ สถานะของลาวจะถูกยกระดับขึ้น จากประเทศที่เคยถูกมองข้าม กลายเป็นผู้เล่นสำคัญที่ทุกคนอยากเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ด้วย สิ่งนี้ย่อมสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติ
แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า การยืนอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ที่สว่างจ้าขนาดนี้ โดยมีมหาอำนาจรายล้อมอยู่รอบตัว มันน่าจะมีความท้าทายที่ใหญ่หลวงซ่อนอยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ นั่นคือด้านที่ท้าทายที่สุดของเรื่องนี้เลย
มันเหมือนกับการเดินบนเส้นลวดเส้นบางๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความท้าทายข้อแรกก็คือการเดินบนเส้นลวดแห่งความสมดุลนี่แหละค่ะ ทำยังไงจะไม่ถูกดึงเข้าไปในเกมแห่งอำนาจของมหาอำนาจ ข้อที่ สอง คือทำยังไงจะบริหารจัดการการลงทุนจากต่างชาติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างทั่วถึง และไม่สร้างภาระหนี้สินที่มากเกินไปในอนาคต
และน่าจะมีความท้าทายข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
คือการรักษาตัวตน ทำยังไงจะรักษาเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และวิถีทางของตนเองไว้ได้ ท่ามกลางกระแสทานจากโลกภายนอก ที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
ดังนั้น วันชาติลาวในปีล่าสุดนี้ จึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองตามปกติ แต่เป็นเหมือนการเปิดม่านสู่บทละครฉากใหม่ ที่โลกทั้งใบกำลังจับตามอง
ถูกต้องค่ะ เป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญว่า ประเทศที่เคยถูกมองว่าเล็กและเงียบสงบกำลังจะแสดงบทบาทที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนบนเวทีโลกได้อย่างไร
บางที สิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเล็ก ๆ ที่เงียบสงบแห่งนี้ อาจจะมีอีกหลายมุมที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยนะครับ การได้รับความสนใจจากโลกอย่างท่วมท้นในครั้งนี้ อาจเป็นได้ทั้งของขวัญล้ำค่า และบททดสอบที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ว่าจะสามารถรักษาสันติสุขและความเป็นตัวเองไว้ได้อย่างไร ท่ามกลางอ้อมกอดของมิตรที่ธงอำนาจเหล่านี้
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ